สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Huawei นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนั่นคือ Huawei วาย เก้า เอส เครื่องนี้นั่นเองนะครับนี่สี Breathing Crystal สวยงามนะครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปรับชมคลิปรีวิวกันเลยเริ่มจากดีไซน์ของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจับตัวเครื่องครั้งแรกเนี่ยนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเครื่องมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมีพอประมาณเลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องของ วาย เก้า เอส เนี่ยนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหก กรัมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ขนาดหน้าจอใหญ่เต็มตาเต็มมือนะครับหน้าจอของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับเป็นหน้าจอแบบ แอล ที พี เอส ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้วความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus นะครับอัตราส่วนหน้าจอเป็นแบบ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นะครับก็เหมาะสมกับการรับชมคอนเทนต์ต่างๆทั้งที่เป็นแนวตั้งและแนวนอนอย่างการรับชมพวกวิดีโอนี่ก็จะรับชมได้อย่างเต็มตาเลยนะครับดีไซน์ของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับด้านหน้าเนี่ยจะโล่งๆเลยนะก็จะมีด้านบนของหน้าจอเนี่ยนิดเดียวจะเป็นตำแหน่งของลำโพงสำหรับสนทนาโทรศัพท์นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยหรือว่าบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นคางของสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะมีพื้นที่เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะมากส่วนขอบหน้าจออะไรก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับเพราะถือได้ว่า Huawei วาย เก้า เอส เนี่ยนะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้พื้นที่ด้านหน้าได้อย่างคุ้มค่ามากเลยทีเดียวเปลี่ยนจากรายละเอียดด้านหน้ามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับเริ่มจากบริเวณด้านขวามือของ วาย เก้า เอส นะครับก็จะพบกับปุ่ม power ที่มีลักษณะแปลกตาไปจากสมาร์ทโฟนรุ่นปกตินะครับปุ่ม power ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับเช่นเดียวกับที่อยู่ใน Huawei Nova ห้า ที นั่นเองนะครับด้านบนปุ่ม power ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับสำหรับเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงได้นะครับด้านล่างของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับประกอบไปด้วยพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับไมโครโฟนสำหรับสนทนาโทรศัพท์แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลำโพงหลักของทางตัวเครื่องเขานะครับรายละเอียดด้านบนของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับก็จะมีเป็นถาดใส่ซิมการ์ดนะครับตัวนี้รองรับสอง นาโนซิมนะครับแล้วก็รองรับ Micro เอส ดี card ด้วยแต่ว่าถาดซิมของเขาเนี่ยนะครับเป็นแบบ Hybrid Slot เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่องซิมที่สองเนี่ยจะเลือกได้ระหว่างซิมสองกับ Micro เอส ดี card อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนด้านบนแล้วก็ตรงช่องสี่เหลี่ยมๆนะครับด้านบนตรงนี้เป็นที่ของกล้องหน้า Pop Up นะครับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับจะถูกซ่อนไว้ข้างในตัวเครื่องแล้วก็จะถูกเรียกขึ้นมาเมื่อมีการเรียกใช้งานกล้องหน้าเท่านั้นนะครับมาดูที่รายละเอียดด้านหลังของ Huawei วาย เก้า เอส กันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็น วาย เก้า เอส สี Breathing Crystal นะครับสีเดียวกับใน พี สามสิบ Pro เลยนะเป็นสีใหม่นะครับก็สวยงามมากๆแล้วก็ด้วยความสวยของมันเนี่ยก็คือด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับเป็นฝาหลังแบบเต็ม คือนอกจากกล้อง สาม ตัวแล้วแล้วก็แฟลชแล้วเนี่ยนะครับไม่มีรายละเอียดอื่นเลย ไม่มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมารบกวนใจ เพราะว่าเซ็นเซอร์สแกนนิ้วอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมันย้ายไปอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องแล้วนั่นเองนะก็ฝาหลังมีความโค้งมนนะครับแล้วก็สีสันอย่างที่บอกไปแล้วมีความสวยงามมากๆ การจับถือเนี่ยถือว่าเข้ามือเป็นอย่างดีนะครับจับแล้วก็ถนัดอยู่ในมือนะใช้งานสะดวกทีเดียวนะครับการวาง balance ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับก็ถือแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันเบ้ไปข้างหน้าหรือเบ้ไปข้างหลังนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งเครื่องที่ถือใช้งานได้อย่างคล่องตัวนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ Huawei Y เก้า เอส นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ Pie นะครับแล้วก็มีตัว อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง ครอบอยู่นะครับก็เป็น interface ของทาง Huawei เขานะครับแต่ความสำคัญก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับยังคงมาพร้อมกับ จี เอ็ม เอส นะครับหรือว่า Google Mobile Service อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ วาย เก้า เอส นะครับเวลาดาวน์โหลดแอป สามารถโหลดได้ผ่าน Google Play Store ได้เลย หรือว่าจะท่องเน็ตผ่าน Google Chrome ดู Map ผ่าน Google Maps รวมถึงใช้งาน Google Service อื่นๆนะมันจะเป็น Google Sheet Google Doc อะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติเหมือนสมาร์ทโฟน Android ปกติทั่วไปเลยนะครับไม่ได้โดนแบนห้ามใช้ จี เอ็ม เอส นะตัวนี้ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับที่ย้ายตำแหน่งมาเป็นบริเวณด้านข้างเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช้งานสะดวกหรือเปล่า ผมจะบอกเลยนะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ใช้งานไม่ฝืนลักษณะการใช้งานโดยทั่วไปนะเพราะว่าปกติเวลาที่เราจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเราก็ต้องกดปุ่ม power แล้วใช่ไหม หัวเว่ยเขาก็เลยเอาเซ็นเซอร์สแกนนิ้วเนี่ยนะครับมาใส่ด้านข้างเลยกดปุ่ม power ปุ๊บปลดล็อกทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันจะสแกนนิ้วได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับตัวเซ็นเซอร์สแกนนิ้วตัวนี้นะครับเขาว่ากันว่าปลดล็อกได้เร็วภายใน ศูนย์จุดสาม วินาที แล้วก็จากการที่ผมได้ทดสอบมามันก็ปลดล็อกได้เร็วจริงๆนะครับทีนี้ข้อแนะนำสำหรับคนที่จะใช้งานเซ็นเซอร์สแกนนิ้วนะครับว่าควรจะสแกนนิ้วไหนบ้างใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราถนัดมือขวานะครับสแกนนิ้วโป้งไว้นะครับก็จะเหมาะสมที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดถนัดมือซ้ายสแกนที่นิ้วชี้ซ้ายกันนะก็จะใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะสแกนทั้งหมดสี่นิ้วเลยนะครับก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของมือทั้งสองข้างมันจะใช้งานได้สะดวกเวลาที่สมมุติว่าวางเครื่องอยู่บนโต๊ะเนี่ยครับเราก็สามารถใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ของมือขวาในการหยิบเพื่อจะปลดล็อกตัวเครื่องได้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องกล้องของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับเห็นเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก Y Series แบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องกล้องหลังของเขาเนี่ยจัดเต็มทีเดียวเลยนะครับเริ่มจากกล้องหลังเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะ กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับเป็นกล้องหลักที่ความละเอียดสูงมากๆนะครับอัปเกรดขึ้นมาจากตัว วาย เก้า Prime สองพันสิบเก้า นะครับมีกล้องตัวที่สองนะครับเป็นกล้อง Ultra Wide Angle นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับมุมมองภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะแล้วก็มีกล้องตัวสุดท้ายกล้องตัวที่สามเลยนะครับเป็นกล้อง Depth Sensor นะครับสำหรับไว้ละลายฉากหลังนะครับก็ถือว่าให้เซ็นเซอร์กล้องมาครบครันในการใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับก็คือถ่ายถ่ายระยะปกติได้ถ่ายกว้างได้นะครับส่วนการซูมเป็นการซูมแบบ digital zoom ทั้งหมดนะครับมาถึงส่วนของซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพนะครับก็เช่นเดิมนะครับ Huawei สมาร์ทโฟน Huawei เนี่ยจะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่มี Master เอ ไอ หรือว่าตัว เอ ไอ ที่ช่วยปรับแต่งภาพถ่ายให้มันสวยงามนะครับใครเคยใช้งาน Huawei มาก็จะทราบดีว่า เอ ไอ เนี่ยมีความฉลาดมากนะครับสมมุติว่าเราจะไปถ่ายภาพอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม เอ ไอ ก็จะวิเคราะห์เลยว่าเนี่ยใช้ฉากอะไรเนี่ยคืออะไร ถ่ายแบบไหน ปรับแต่งภาพแบบไหนนะครับ ก็อย่างเช่นสมมติว่าเราไปถ่ายอาหารมันก็จะขึ้น Food Mode หรือว่าไปถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดิน มันก็จะขึ้นโหมดพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ได้มาก็จะถูก เอ ไอ เนี่ยปรับแต่งให้มันมีความสวยงามนะ จะปรับสีปรับแสง ให้มันมีความสวยงามเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ ได้อย่างดีนะครับ ในส่วนของการปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ผู้ใช้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ แค่กดเปิด Master เอ ไอ ไว้ที่เหลือให้ เอ ไอ ของ Huawei เป็นคนจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพถ่ายที่ได้มาเนี่ยนะครับ นอกจากจะถ่ายได้ง่ายแล้วยังได้ภาพถ่ายสวยงามด้วย โหมดถ่ายภาพที่น่าสนใจของ Huawei Y เก้า เอส นะครับก็คือโหมดกลางคืนนะครับ อันนี้ก็มีใส่มาให้เช่นเดียวกันนะครับ โหมดกลางคืนของ Y เก้า เอส เนี่ยนะครับเป็นโหมดกลางคืนแบบที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่ามีการใช้ Huawei เอ ไอ เอส หรือว่า เอ ไอ Image Stabilization นะครับเข้ามาช่วยเพื่อไม่ให้ภาพสั่นไหวนะครับ วิธีการใช้โหมดกลางคืนก็คือเลื่อนแถบด้านล่างนะครับ ไปที่โหมดกลางคืนแล้วก็กดถ่ายภาพนะครับ มันก็จะนับถอยหลังประมาณ สาม วินาที อ่า พอได้จากนั้นปุ๊บเนี่ยภาพที่ได้ก็จะมีความสว่าง มีรายละเอียดที่คมชัดนะครับสำหรับโหมดวิดีโอของ Huawei Y เก้า เอส นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นะครับ ที่ หกสิบ เฟรม per sec นะครับและแน่นอนนะ มันสามารถถ่าย สามสิบ เฟรมก็ได้ แล้วก็ถ่ายที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า เอช ดี สามสิบ เฟรมได้เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันที่กล้องหน้าของ Huawei Y เก้า เอส นะครับ กล้องหน้าตัวนี้เป็นกล้องหน้า Pop Up นะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ตัวกล้อง Pop Up เนี่ยใครที่กังวลว่าเอ้ยมันจะทนทานหรือเปล่านะครับหัวเว่ยเขาทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าตัวกล้องหน้า Pop Up ที่มันยื่นขึ้นมาจากตัวมือถือนิดเดียวเนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบห้า กิโลกรัมนะครับแล้วก็รองรับการเลื่อนขึ้นลงเป็นแสนครั้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่ามือถืออาจจะไปก่อนตัวกล้องก็เป็นได้นะครับ อันนี้แซวเล่นนะ แล้วก็ในโหมดของการถ่ายภาพกล้องหน้าก็จะมีพวกโหมด Beauty นะครับ หรือว่าตัว Master เอ ไอ ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีโหมดภาพบุคคลก็คือถ่ายหน้าชัดหลังละลาย แล้วก็มีโหมด Beauty มาให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถแต่งสวยได้ทั้งหมด สิบ ระดับนะ แล้วก็มีการเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เป็น bokeh นะครับ มันจะเป็นแบบวงกลมแบบหัวใจนะครับ หรือว่าแบบผีเสื้ออะไรพวกนี้ก็สามารถปรับแต่งกันได้เลยนะครับ ตามที่ทุกคนชื่นชอบเลยนะ วิดีโอของกล้องหน้า Huawei Y เก้า เอส นะครับ ตัวนี้วิดีโอกล้องหน้าได้ความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ถ่าย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้เช่นเดียวกันนะ ข้อสังเกตของเรื่องกล้องของ Y เก้า เอส นะครับ ก็จะมีนิดหน่อยตรงที่ว่ามันผิดปกติสำหรับผมนะ ที่ Huawei Y Series เนี่ยนะครับ ไม่สามารถใส่ลายน้ำได้นะ ปกติเนี่ย พวก Y Series หรือว่า Nova มันสามารถใส่ลายน้ำที่ตัวภาพถ่ายได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ประสิทธิภาพของ Huawei Y เก้า เอส นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นชิปที่ Huawei ใช้งานมาในสมาร์ทโฟนหลายต่อหลายรุ่นนะครับ และชิปตัวนี้นะครับก็ได้รับการยอมรับแล้วว่ามันสามารถใช้งานเล่นเกมได้ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ จี พี ยู Turbo เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แรมในตัวเครื่องให้มาถึง หก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดศูนย์ นะครับ แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ใช้เก็บข้อมูลได้รวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ผมลองทดสอบเล่นเกมนะครับ ด้วยชิป Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ เนี่ยที่เป็นสถาปัตยกรรมการผลิตระดับ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ เป็นชิปแบบ Octa Core นะ ความเร็วสูงสุด สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นเกมได้หลาย ๆ เกมเลยนะ มันจะเป็น Call of Duty Mobile เล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องปรับต่ำนะ อาร์ โอ วี เล่นได้ที่ frame rate สามสิบ frame per sec แบบลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว พับจี ระดับ High เอช ดี สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะ ด้านการจัดการพลังงานนะครับ Huawei วาย เก้า เอส นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ใช้งานถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้เล่นเกมมากๆเนี่ย สามารถใช้งานข้ามวันได้สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าระบบชาร์จของเขาเนี่ยนะครับ เป็นระบบชาร์จที่ไม่ได้ชาร์จเร็วนะครับ เพราะงั้นมันจะชาร์จได้แค่ สิบ วัตต์นะครับ เวลาการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานนะครับ สอง ชั่วโมงบวกๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เผื่อเวลาในการชาร์จไฟด้วยนะ แต่ถ้าเกิดบางคนที่มองว่าเออเดี๋ยวผมชาร์จตอนกลางคืนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับ ข้อสังเกตของ Huawei วาย เก้า เอส นะครับที่คนจะซื้อ วาย เก้า เอส ต้องรู้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ Wi-Fi ไม่ได้รองรับ Wi-Fi คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ รองรับแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะสองก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อข้อมูลกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ ซี เอ นะครับ เป็น non ซี เอ นะ สาม ก็คือในส่วนของการใช้งานกับ TrueMove H นะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมทดสอบเนี่ยเครื่องในวันนี้เนี่ยนะครับ TrueMove H ยังไม่รองรับ วี โอ Wi-Fi ยังไม่รองรับ วี โอ แอล ที อี นะครับ แต่ว่า ดี แท็ก เนี่ยสามารถรองรับ วี โอ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ส่วน เอ ไอ เอส ผมยังไม่ได้ลองนะ ใครที่ใช้ วาย เก้า เอส กับ ซิม เอ ไอ เอส ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าขึ้น วี โอ Wi-Fi ขึ้น วี โอ แอล ที อี หรือเปล่านะครับภาพรวมสำหรับ Huawei วาย เก้า เอส นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็ถือเป็นการอัปเกรดจาก วาย เก้า Prime สองพันสิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้ วาย เก้า Prime ก็ปรับราคาลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น วาย เก้า เอส มันก็จะมาแทนเนาะ ตัว วาย เก้า เอส เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่ได้ไปคืออะไรนะครับ หนึ่ง สมาร์ทโฟนที่หน้าจอใหญ่นะครับ สอง คือกล้องของมันที่ไว้ใจได้เลยนะครับ สาม แบตเตอรี่อึดมากๆนะครับ สี่ สเปคที่พอที่จะใช้งานเล่นเกมได้สบายๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีโปรโมชั่น Pre-order ด้วยนะ คนที่ Pre-order สั่งจอง วาย เก้า เอส ล่วงหน้าเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ จะได้รับของแถมเป็น Huawei Mini Speaker มูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจซื้อกับ Operator ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove H นะครับ สามารถเป็นเจ้าของในราคาเริ่มต้นเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับ วาย เก้า เอส ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือมันสามารถใช้งาน Google Mobile Service หรือว่า จี เอ็ม เอส ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ